เอาละครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KUMAMO นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอคนละ 20 ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกผมนะครับ ไปดูกันเลย
ไม่มีเงินก็ไปซะ
ท่านผู้อาวุโสหูหยานโปรดเห็นใจข้าด้วยข้าจะไปเอาเงินให้เดี๋ยวนี้เลย
พูดมาก ไม่มีเงินแล้วยังจะกล้ามาที่นี่อีกเหรอ
ท่านผู้อาวุโสหูหยานโปรดเห็นใจข้าเถอะนะ พวกข้าเดินทางมาตั้งไกล ก็เพื่อคัมภีร์ของท่านเลยนะ ให้โอกาสพวกข้าเถอะนะ
300,000เหรียญทอง ตอนนี้เลิกคิดได้แล้วใส่หัวไป
ไม่ต้องใจร้ายขนาดนั้นก็ได้นี่ขอรับทำดีไว้เป็นสีแก่ตัวนะครับ
400,000เหรียญทอง
นี่ท่าน
โจเสือผางเงียบไปก่อนท่านอาวุโสหูหยานอย่าถือสาเขาเลยพวกเราผิดเอง200,000ก็200,000หยกวิญญาณก้อนนี้น่าจะ50,000เหรียญทองข้าขอวางไว้กับท่านก่อนเสร็จธุระแล้วข้าจะกลับไปเอาเงิน
โอ้ถ้าเจ้าเอาอันนี้ออกมาตั้งแต่แรกข้าคงจะตอบตกลงไปนานแล้วยกชิ้นนี้อย่างน้อยก็ประมาณ10,000เหรียญทองแต่ว่านะไอเด็กดีเมื่อกี้ขวางทางข้าราคาคัมภีร์ขึ้นเป็น400,000แล้วข้าหูหยานเอ้าปอพูดคำไหนคำนั้นบอกว่า400,000ก็คือ400,000อย่าหวังว่าจะลดได้แม้แต่เหรียญเดียวเลย
เฮ้ยพวกเราไปก็ได้ผู้ควบแน่นไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวสักหน่อยตาแก่นี่มันหัวแข็งชะมัดเลย
เจ้าหุบปากไปเลยนะเจ้ารู้อะไรหรือไม่ท่านผู้อาวุโสหูหยานนะเป็นถึงปรมาจารย์ควบแน่นเชียวนะ
ไอเด็กเวรนี่ด่าข้าต้องชดใช้ตอนนี้คัมภีร์500,000เหรียญทองแล้วด่าอีกคำต่อไปก็อย่าหวังจะซื้อคัมภีร์จากข้าอีก
ตาแก่หูหยานข้าไม่เคยอยากจะต่อยใครเท่านี้มาก่อนเลย
โฮโฮโฮคนอยากต่อยข้ามีเยอะแยะเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครกันอยากต่อยข้าสู้เฟิงอี้ให้ได้ก่อนเถอะ <laughs> เขาคือผู้ใช้ไข่มุกแห่งร่างกายระดับ9ขั้นสูงสุดแถมยังควบแน่นได้หมดแล้วด้วยเมื่อไรที่เจ้าสู้เขาได้ค่อยคิดจะต่อยข้าแล้วกันนะ
เฮ้ยน้องชายพวกเจ้าไปเถอะนะตาแก่นี่คลั่งขึ้นมาใครก็ห้ามไม่อยู่นะรังแกกันเกินไปแล้วตาแก่นี่ทำให้ฉันโมโหจริงๆหน่อยไอ้ตาแก่
โอ้
แย่แล้วไข่มุกแห่งสวรรค์ของโจเสือผางเปิดเผยแล้ว
ดวงตาแมวกันเหรอ
ท่านอาวุโสหูหยานถ้าอย่างนั้นพวกเราขอตัวก่อนวันนี้พวกข้าขออภัยเป็นอย่างสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนในเมื่อเป็นผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกทีนี้ข้าจะลดราคาให้กับผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจเจ้าลืมไปแล้วงั้นเหรอ
ขออภัยจริงๆต่อให้ลดราคาพวกเราก็ซื้อไม่ไหวแล้วขอตัวก่อน
เดี๋ยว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 แม่นางเจ้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดข้ารู้เจ้ากลัวเรื่องที่เด็กคนนี้เนี่ยมีไข่มุกแห่งสวรรค์ที่หายากมากๆกลัวว่าจะถูกเปิดเผยแล้วนำความเดือดร้อนมาให้ใช่ไหมเอาล่ะเจ้าสบายใจได้ข้าหูยานเอ้าปอถึงจะโลภแต่ก็เป็นคนดีข้าไม่มีทางทำร้ายเด็กคนนี้แน่นอน
ท่านอาวุโส ท่านหมายความว่าอะไร
เฮ้ย เจ้าไม่รู้หรือไงว่าการจะเป็นผู้ควบแน่นได้นั้นต้องมีไข่มุกแห่งสวรรค์ธาตุมิติ และธาตุมิติก็จะเป็นธาตุขั้นสูงที่หายากมากที่สุด ผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจที่มีธาตุนี้ยิ่งน้อยลงไปอีก และผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจก็แทบจะไม่มีใครอยากจะเป็นผู้ควบแน่นเลยข้าก็เป็นแค่ผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจที่มีธาตุมิติเพราะงั้นแล้วด้วยขีดจำกัดและความสามารถแม้ข้าจะเป็นถึงปรมาจารย์ควบแน่น อัตราความสำเร็จในการควบแน่นคัมภีร์ได้นั้นสูงสุดได้แค่ 1%เท่านั้นข้าก็มีทฤษฎีเต็มหัวแต่กลับทำได้แค่นี้เพราะงั้นแล้วข้าหวังว่าจะมีผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจสืบทอดวิชาของข้า
ที่ท่านกล่าวมาท่านหมายความว่าท่านจะรับข้าเป็นศิษย์เหรอ
ใช่แล้ว ถ้าเจ้ายอมรับการสืบทอดวิชาของข้าแล้วก็คัมภีร์ควบแน่นธนูบาหวังข้าก็จะขายให้เจ้าในราคาแค่150,000เหรียญทอง
150,000ดีจังเลย เงินที่พวกเรามีพอซื้อพอดี
ไม่ข้าไม่เอาด้วยหรอกนะ
เจ้าดูไม่สิน้องชาย เจ้ารู้ไหมว่าอาชีพการเป็นผู้ควบแน่นนั้นมีอนาคตไกลขนาดไหน งั้นเอาอย่างนี้ธนูบาหวังนี่ข้ากัดฟันขายเจ้าแค่100,000เป็นไง
ไม่เคยได้ยินว่าอาจารย์ให้ของขวัญศิษย์แล้วยังจะเก็บเงินอีกนะขอรับท่านนี่ขี้เหนียวจริงๆเลยนะถ้าข้าตามอาจารย์อย่างท่านแล้วชีวิตข้าจะอยู่รอดไหมเนี่ยไม่เอาหรอกไม่คุยด้วยหรอกนะฮึคิดว่าข้าเนี่ยจะไม่เอาคืนท่านเหรอสักวันข้าก็จะเอาคืนเมื่อกี้ท่านเมินข้าตอนนี้ข้าจะให้ท่านเสียดาย <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นตาแก่หูยานี่หน้าแตกสะใจจริงๆเลย
เอาเถอะเอาเถอะถ้าเจ้ายอมเป็นศิษย์ข้าคัมภีร์นี่ก็จะให้เจ้าเป็นฟรีๆเลยว่าไง
ให้ฟรีเหรอ นี่ไม่ใช่ราคาสุดท้ายของตาแก่หูหยานแน่ มีอาจารย์ใจดีขนาดนี้ ถ้าไม่เอาเปรียบข้าก็โง่แล้วเฮ้อขอบคุณสำหรับความหวังดีของท่านอาจารย์นะขอรับ แต่ข้ากับน้องสาวเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาจากอาณาจักรเทียนกง ไม่มีเงินพอที่จะเรียนวิชาควบแน่นจริงๆเลย เพราะงั้นแล้วพวกเราตัดสินใจจะเข้าร่วมสำนักคัดลอกแล้วล่ะนะ
ไม่ได้ เข้าสำนักคัดลอกไม่ได้ การเข้าสำนักคัดลอกก็เท่ากับขายตัวให้กับจักรวรรดิเฟยลี่แล้ว
เฮ้อก็ไม่มีทางนี่นะ ใครใช้ให้พวกเราจนล่ะ แม้แต่คัมภีร์ควบแน่นของท่านก็ซื้อไม่ไหว ข้าจะตั้งใจทำผลงานในสำนักคัดลอก พวกเขาน่าจะออกเงินให้พวกเราควบแน่นคัดลอกได้แน่
โลเสี่ยวผางนี่เจ้านี่มันร้ายจริงๆเลย ข้าจะไม่ถือสาเรื่องที่เจ้าเรียกข้าว่าน้องสาวแล้วกัน
เจ้า ถ้าอย่างนั้นท่านอาวุโสหูหยาน พวกเราไม่รบกวนท่านแล้วนะขอรับ คัมภีร์ของท่านเนี่ยขายให้กับคนอื่นเถอะนะ ส่วนพวกเราจะไปสำนักคัดลอกก่อนนะขอรับ
เดี๋ยวห้ามไปข้าจะแถมคัมภีร์รองเท้าวิหกเหินให้เจ้าด้วยโอเคไหมนี่คือม้วนคัมภีร์สำหรับล้อมรวมธนูบาหวังและรองเท้าวิหกเหินลมพวกเจ้าสองคนเข้าไปในห้องเพื่อล้อมรวมได้เลย
เฮ้
นี่มันทำให้ข้าปวดใจจริงๆเฟิงอี้ เจ้าพาพวกเขาไปก่อนเถอะ
ถอนขนคนขี้เหนียวได้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะ <laughs> เอาล่ะเจ้าทั้งสองตามข้ามา ขอรับ
ไม่เสียเงินสักกระแดงเดียวเนี่ยนะ แถมได้คัมภีร์มาตั้งสองอันนี่ข้าคงไม่ใช่ฝันไปใช่ไหมเนี่ย เจ้าโชเสือผางนี่ดูซื่อๆแต่จริงๆแล้วเป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นบ้า แต่ก็ต้องขอบคุณเขาจริงๆล่ะ
เลือกห้องคนละห้อง พวกเจ้าทั้งสองคนไม่สามารถหลอมรวมในห้องเดียวกันได้ พลังธาตุจะปะทะกัน เอาล่ะน้องสาวไปกันเถอะ นี่คือการหลอมรวมครั้งแรกของเจ้า ข้าจะเข้าไปอธิบายให้เจ้าฟัง ขอบคุณท่านอาจารย์เฟิ่งนะขอรับ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจหรอก ก็ใช่ว่าข้าจะชอบหน้าตาแก่หูยานนั่น ถ้าไม่ใช่เพราะคำสัญญาในตอนนั้น ข้าคงไม่อยากมาเฝ้าเขาหรอก นั่งลงที่พื้นเพื่อหลอมรวมได้เลย ตอนนี้หยิบม้วนคัมภีร์หลอมรวมออกมาจากกล่องได้แล้ว
โห ในกล่องนี่เนี่ย
มีม้วนคัมภีร์หลอมรวมเยอะมากเลยเหรอ ทำไมเยอะจังเลย พวกนี้เป็นม้วนคัมภีร์หลอมรวมธโนบาหวังทั้งหมดเหรอ เมื่อกี้ตาแก่หุยานบอกว่ามีโอกาสสำเร็จแค่ 1%ไม่ใช่เหรอ ในกล่องนี้มีตั้ง100ม้วน100ม้วนนี่รับรองว่าเจ้าจะสำเร็จ ระดับการหลอมรวมของเจ้าตาแก่หูยานนั่นยังคงสูงมาก ถ้าเจ้าไปหาผู้หลอมรวมคนอื่นแล้วก็ต้องใช้เป็นพันม้วนเลยนะ
ที่แท้เขาก็เก่งขนาดนี้ แล้วต้องใช้อันนี้ยังไงล่ะเนี่ย
แค่วางมือขวาของเจ้าลงม้วนคัมภีร์นั่นไข่มุกแห่งสวรรค์ของเจ้าจะมีการเชื่อมโยงกับม้วนคัมภีร์โดยอัตโนมัติ เดี๋ยวจะต้องใช้พลังสวรรค์จำนวนมาก อย่าตกใจจนเอามือกลับคืนมาล่ะ ไข่มุกแห่งสวรรค์หยกเขียวบริสุทธิ์ขนาดนี้เลยเหรอ ม้วนคัมภีร์นี่กลายเป็นพลังงานเข้าไปในไข่มุกสวรรค์แล้ว ใช้พลังสวรรค์ไปเยอะจริงๆเลย เอ๊ะ จานหมุนของไข่มุกแห่งจิตใจปรากฏขึ้นมาแล้ว จานหมุนสลับไปมาระหว่างธาตุมืดกับธาตุสีเทาเหรอ สองธาตุนี้ก็ค่อยรวมกันแล้วเหรอ พลังสวรรค์ถูกใช้ไปมากขึ้นอีก นั่นมัน การหลอมรวมสำเร็จแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่คือธโนบาหวังเหรอ อะไรกันเนี่ย นี่เจ้าเป็นมนุษย์หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ ท่านอาจารย์ด่าข้าทำไมเหรอครับ เจ้าสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลย เก่งเกินไปแล้ว โชคดีเป็นบ้า ในเมื่อโอกาสสำเร็จก็แค่ 1% ไม่ว่าจะสำเร็จในม้วนแรกหรือม้วนสุดท้ายก็ยังปกตินะขอรับ น่าจะเกี่ยวกับคุณสมบัติจานหมุนของข้าแน่ๆ นี่เป็นความลับของไข่มุกแห่งจิตใจของข้า บอกไม่ได้ ตามทฤษฎีก็เป็นเช่นนั้น แต่ข้าไม่เคยเห็นใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเลย ถ้าตาแก่หูยานรู้ว่าเขารับศิษย์ที่เก่งขนาดนี้มาคงดีใจจนเนื้อเต้นแน่ๆ
ฮิฮิในเมื่อสำเร็จครั้งแรกแล้ว งั้นม้วนคัมภีร์ที่เหลืออีก 99 ม้วนนี่ก็เป็นของข้าหมดเลยสินะ
<laughs> เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงชอบเจ้า
ทำไมเหรอครับ
เพราะเจ้าไม่เสแสร้งยังไงล่ะ คนชั่วที่เปิดเผยนั้นดีกว่าคนหน้าไหว้หลังหลอก และเจ้าก็ไม่ใช่คนชั่วด้วย แต่ข้าก็ยังแปลกใจ เจ้าอายุแค่นี้ไปเรียนรู้ความกระล่อนแบบนี้มาจากใครกันแน่
เรื่องนี้บอกไม่ได้หรอกขอรับ
เอ๊ะ เอ๊ะ นี่เจ้าออกมาทำไมเนี่ย การควบรวมพลังต้องทำทีเดียวให้เสร็จสิ้น รีบเข้าไปหลอมรวมต่อ
เฮ้ท่านอาจารย์หูหยานคราวนี้ท่านเจอของดีเข้าให้แล้วล่ะ ที่ได้สิทธิ์อัจฉริยะแบบนี้ แค่คัมภีร์ผืนเดียวก็ควบรวมพลังสำเร็จแล้ว
อะไรนะผืนเดียวก็สำเร็จแล้วเหรอ ไอ้หนูนี่เนี่ยดวงดีเกินไปแล้ว
ก็บอกได้ไงว่าท่านเจอของดีเข้าให้แล้ว
แล้วคัมภีร์ที่เหลืออีก 99 ผืนล่ะ เอามาคืนข้า
ข้าเพิ่งเคยได้ยินว่าของที่ให้ไปแล้วยังจะทวงคืนได้อีก ท่านนี้ขี้งกจริงๆเลยนะ <laughs> จอมขี้งกนี่ก็มีวันแบบนี้เหมือนกันนี่นะ
โอ้ย นี่คงเป็นลิขิตสวรรค์กะมัง เอาละเจ้าหนู ให้ข้าดูไข่มุกแห่งสวรรค์ของเจ้าหน่อย ถ้าเป็นธาตุมิติ ข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ต่อไปการควบรวมรูปและการคัดลอกของเจ้า ข้าจะจัดการให้ทั้งหมดเป็นยังไง
ไม่เอาอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเจ้าต้องการอะไรอีกล่ะฮะ
ท่านอาวุโสอย่าเพิ่งใจร้อน ท่านลองคิดดูนะ พวกข้าพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วน้องสาวข้าล่ะ อีกอย่างท่านห้ามจำกัดอิสรภาพข้าด้วยล่ะ
เจ้าหนูนี่กำลังขูดรีดข้าเหรอ ข้าไม่เคยเจอศิษย์แบบเจ้ามาก่อนเลย
คนขี้งกแบบท่านข้าก็เพิ่งเคยเจอล่ะนะฮ่าชินแล้วล่ะ <laughs>
เจ้าเฟิงลี่หัวเราะเยาะเย้ยข้าเหรอ ต่อไปการคัดลอกไข่มุกแห่งสวรรค์ของเขาจะให้เจ้ารับผิดชอบละกัน
ได้หกไข่มุกลงมาข้ารับผิดชอบเอง ยังไงก็ว่างอยู่แล้วด้วย
เอาละเจ้าหนู ข้าตกลงตามเงื่อนไขของเจ้าทุกอย่าง รีบเอาไข่มุกแห่งสวรรค์ของเจ้าให้ข้าดูเดี๋ยวนี้
งั้นท่านต้องสาบานด้วยไข่มุกแห่งสวรรค์ก่อน ถ้าข้ามีธาตุมิติ ท่านต้องรับข้าเป็นศิษย์รวมถึงเงื่อนไขทั้งหมดที่ข้าพูดไปเมื่อกี้นี้ด้วย
ไม่เคยเจอเจ้าหนูเจ้าเล่ห์แบบนี้มาก่อนเลย
เฮ้ย นี่มันไข่มุกแห่งสวรรค์ธาตุมิติ7เม็ดเลย เขามีพลังระดับจิตแห่งสวรรค์ขั้นต้นเลยเหรอ หน้าตากับความสามารถนี่มันแตกต่างกันชัด
แล้วฮู้หยานเอ้าป๋อก็ได้สาบานด้วยไข่มุกแห่งสวรรค์ ตกลงตามเงื่อนไขทั้งหมดของโจวเหวยชิง
เอาละรีบเอาไข่มุกแห่งสวรรค์ของเจ้าให้ข้าดูได้แล้ว
ถึงเวลาที่ปาฏิหาริย์จะปรากฏแล้ว ถ้าทั้งสองอย่าตกใจล่ะ ตันตัน
อ๋อ นี่มันไข่มุกแมวเบี่ยงเบนเหรอ
รีบเก็บไปเดี๋ยวนี้อ่ะได้ครับ นี่มันเขตอาคมกันเสียงเหรอ
บนโลกนี้มีไข่มุกแมวเบี่ยงเบนอยู่จริงๆด้วย นี่ไม่ใช่แค่โชคดีแล้ว นี่มันคือปาฏิหาริย์ของพระเจ้า เจ้าหนูบอกข้ามาตามตรงซะ นอกจากธาตุลมแล้วเจ้าไม่มีธาตุปิติใช่ไหม
ท่านรู้ได้ยังไงอ่ะ ข้ามีทั้งสองธาตุจริงๆนะ
มีเหรอ เขามีทั้งธาตุมิติกับธาตุลมเหรอเนี่ย เหลือจะเชื่อ ว้าว <laughs> ดีดีเยี่ยมไปเลยเจ้าหนู
นี่ท่านอาจารย์หูหยานนี่เพี้ยนไปแล้วเหรอ เจ้าหนูนี่มันน่าอิจฉาตาร้อนชะมัด ไม่คิดว่าบนโลกนี่จะมีไข่มุกตาแมวเบี่ยงเบนจริงๆ เขาได้รับสิทธิ์ที่จะมีไข่มุกแห่งสวรรค์ เป็นไข่มุกตาเบี่ยงเบนจะไม่ดีใจได้ยังไงเล่า แถมเจ้ายังมีธาตุลมและก็ธาตุมิติ นี่มันเกิดมาเพื่อเป็นผู้ใช้ไข่มุกแห่งจิตใจโดยเฉพาะเลย แถมยังเป็นธาตุระดับสูงสุดด้วย
เจ้าหนูอ่ะไม่ ศิษย์รักบอกข้าแต่แรกก็ได้ ว่าเจ้าน่ะมีสองธาตุข้าจะได้ไม่ต้องลำบากใจ
ใช่คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
ต่อให้หมดเนื้อหมดตัวข้าก็จะรับเจ้าเป็นศิษย์ต่อไปเจ้าไม่ต้องหวังว่าจะเป็นปรมาจารย์ แม้แต่ระดับเซียนหรือเทพก็ไม่ใช่ปัญหาของเจ้าแล้ว
ขอแสดงความยินดีที่ท่านได้รับสิทธิ์อัจฉริยะล่ะนะ
เจ้าหนูเจ้าไม่ถ่อมตัวบ้างเลยหรือไงฮะ
อาจารย์อีกคนของข้าก็เคยบอกข้าว่าถ้าแม้แต่ตัวเองยังไม่ภูมิใจในตัวเอง คนอื่นจะภูมิใจในตัวเจ้าได้ยังไงล่ะนะ
อะไรนะ เจ้ายังมีอาจารย์คนอื่นอีกเหรอ
เคยอยู่กับเขามา2 ปี นั่นเป็นเรื่องก่อนที่ไข่มุกแห่งสวรรค์จะตื่นขึ้นมาน่ะขอรับ ทำไมเหรอครับ มีอาจารย์หลายคนไม่ได้เหรอ ข้าไม่ได้เจอเขานานแล้วด้วย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาหายไปไหนน่ะ
โอ้อย่างงี้นี่เองโอ้ยตอนนี้เจ้ายังไม่ถึง 16 ปีใช่ไหม ต่ำกว่า 16 ปียังเรียนการควบรวมรูปไม่ได้ เพราะพลังชีวิตยังไม่พอ
ใช่แล้ว อีกไม่กี่เดือนข้าก็ 14 แล้วนี่
อะไรนะ เจ้ายังไม่ถึง 14 ปีเหรอ
เขาอายุแค่นี้เองเหรอ ทำไมล่ะ มีปัญหางั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น ข้ากำลังคิดว่าเจ้าแค่อายุ 13 ก็มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวแล้วด้วย สงสัยจริงๆว่าอาจารย์คนแรกของเจ้าเนี่ยสอนอะไรให้เจ้า ดูเหมือนว่าเขานี่ไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่
เออ ท่านอาจารย์ จริงๆแล้วว่าเขาเป็นคนดีนะขอรับข้าเองก็เป็นคนดี ได้ฉายาว่าคุณชายซื่อสัตย์ด้วยแหละ
เฮ้อ ถ้าอย่างนั้นเจ้าปลุกไข่มุกแห่งสวรรค์หลังจากการเข้ากรมทหารแล้วสินะ นอกจากเจ้ากับน้องสาวแล้ว มีใครรู้เรื่องไข่มุกแห่งจิตใจของเจ้าอีกไหม
อีก2 คนน่ะขอรับ
อะไรนะ ฟองอี้ ไปฆ่าปิดปากมันซะ เอาให้มันตายไปเลย
หา พวกท่านจะฆ่าตัวตายกันเหรอ สองคนที่ข้าพูดถึงก็พวกท่านนั่นแหละขอรับ
เด็กนี่มันโง่หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะ ไอ้เจ้าหนูพูดดีๆไม่ได้หรือไงฮะ จำไว้นะ อย่าให้ใครรู้เรื่องไข่มุกแห่งจิตใจของเจ้าเด็ดขาด ไม่งั้นจะต้องถูกคนอื่นหมายหัวไว้แน่ พวกนั่นจะต้องหาทางฆ่าเจ้าแน่นอน
ข้ารู้นะอัจฉริยะมักเป็นที่ริษยา ว่าแต่อาจารย์ขอรับ เคยมีไข่มุกตาแมวปรากฏขึ้นมาก่อนไหมล่ะขอรับ
เคยมีปรากฏขึ้นมาก่อน แต่นั่นเป็นขอบเขตของผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์แล้ว ข้ากับเฟิงอี้เป็นผู้ใช้ไข่มุกแห่งร่างกายกับไข่มุกแห่งจิตใจ ก็ไม่มีโอกาสได้รู้หรอกคนที่มีไข่มุกตาแมวมักจะถูกฆ่า ส่วนคนที่ไม่ตายก็จะอยู่แบบหลบๆซ่อนๆ
อันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องไปสนใจคนอื่น เจ้ามีเงื่อนไขพิเศษ เจ้าใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์9เม็ดสามารถรับมือกับผู้ใช้ไข่มุกแห่งร่างกาย9เม็ดได้นับร้อยคนเลยนะ เจ้าต้องทนุถนอมพรสวรรค์ของตัวเองให้ดี ฝึกฝนให้หนัก
ขอรับ
ข้าจะทำ
งั้นเจ้าก็อยู่ในค่ายทหารจักรวรรดิต้าเทียนกงนี่แหละ น้องสาวของเจ้าจะดูแลเจ้าเองเพราะว่าต้าเทียนกงนะไม่มีสงครามอะไร เจ้าก็ซ่อนไข่มุกแห่งจิตใจได้ พอเจ้าอายุ16 ปี อาจารย์จะไปหาเจ้าเข้าใจไหม
ครับอาจารย์ ได้อยู่กับปิงเอ๋ออีก2 ปี ดีจัง
ถึง2 ปีนี้เจ้าอาจจะยังไม่มีไข่มุกแห่งสวรรค์เม็ดที่สองแต่ถ้าอยากเลื่อนขั้นควบแน่นอาวุธชิ้นที่สองต้องได้รับการอนุญาตจากข้าก่อน
เรื่องนี้อาจารย์ไว้ใจได้เลย ท่านควบแน่นให้ข้าฟรีๆ ข้าไม่โง่ไปหาคนอื่นหรอกนะ
นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ต่อให้คนอื่นควบแน่นให้เจ้าฟรีๆ เจ้าก็ห้ามควบแน่นเองโดยพละการ นี่เกี่ยวกับการเติบโตในอนาคตของเจ้าด้วย ช่างเถอะกับเจ้าเด็กนี่ต้องใช้สิ่งล่อใจ เฟิงอี้ เจ้าแสดงให้เขาดูหน่อย
ครับ ไข่มุกแห่งร่างกาย9 เม็ดนี่เหรอ เท่เป็นบ้าเลย
วิ่ง
นี่คืออุปกรณ์ควบแน่นจริงเหรอเนี่ย เท่จังเลยอ่ะ
บิ๊บบับบิ๊บบับบิ๊บบับ
อุปกรณ์ควบแน่นเชื่อมโยงกันด้วยพลังไข่มุก แม้แต่เท้าก็ถูกพลังไข่มุกห่อหุ้มเอาไว้
เห็นไหม ถ้าเป็นแค่อุปกรณ์ควบแน่นธรรมดา เขาจะมีแค่5 ชิ้น ป้องกันทั้งตัวไม่ได้เลย นี่คือเคล็ดวิชาขั้นสุดยอดของการควบแน่นไข่มุกแห่งร่างกาย ชุดควบแน่นยังไงล่ะ
ชุดควบแน่นเหรอ
การสร้างชุดควบแน่นนั้นต้องเป็นระดับปรมาจารย์อย่างข้าถึงจะทำได้ ชุดควบแน่นนั้นจะเพิ่มพลังซ้อนทับ อุปกรณ์แต่ละชิ้นสามารถสื่อสารกันได้ แต่ข้าสร้างชุดควบแน่นได้แค่5-6 ชิ้นเท่านั้น ยิ่งอุปกรณ์ในชุดมีจำนวนมากเท่าไร ชุดก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น ผู้ควบคุมระดับเทพสามารถสร้างชุด10 ชิ้นได้ เจ้าควบแน่นธนูได้แล้ว ในอนาคตจะมีไข่มุกแห่งร่างกายได้มากสุดประมาณ 11 เม็ด ดังนั้นห้ามสิ้นเปลืองไข่มุกแห่งร่างกายแม้แต่เม็ดเดียว
นี่คือชุดเกราะที่ข้าใฝ่ฝันที่ป้องกันได้ถึงฟันของข้าเลยไม่ใช่หรือไง ชุดเนี่ยมันสร้างมาเพื่อข้าชัดๆเลย
2 ปีนี้เจ้าก็ตั้งใจฝึกฝนไปนะ แล้วเรื่องควบแน่นนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก อาจารย์จะเตรียมม้วนคัมภีร์ควบแน่นให้เจ้าไว้
ครับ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 ได้เลยข้าจะฟังทุกอย่างเลยขอรับ
เอาละเจ้าไปฝึกในห้องได้แล้ว น้องสาวของเจ้าก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายวันเลยแหละ ว่าจะควบแน่นเสร็จ ช่วงนี้อยู่ที่นี่กับข้าไปก่อนละกัน
โจวเหวยชิงรอจนถึงตอนเย็นหลังจากซางกวนปิงเอ๋อควบแน่นสำเร็จแล้วจึงไปหาโจวเหวยชิงเล่าเรื่องที่เขาควบแน่นสำเร็จให้เธอฟังตามความจริงซางกวนปิงเอ๋อนั้นในวันแรกก็ยังควบแน่นไม่สำเร็จรวมถึงเรื่องที่พลังแห่งความมืดและพลังแห่งความชั่วร้ายรวมกันในระหว่างการควบแน่นอีกด้วย
เจ้าควบแน่นสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยนะ เก่งเกินไปแล้ว
รวมไปถึงเรื่องที่ไปคารวะอาจารย์ฮู่หยานด้วยและเงื่อนไขที่อาจารย์ฮู่หยานรับปากก็ได้เล่าให้กับซางกวนปิงเอ๋อฟังเช่นกันแต่ ซางกวนปิงเอ๋อในฐานะคนยากจนมาตั้งแต่เด็กก็มีความภาคภูมิใจที่ไม่อนุญาตให้เธอเอาเปรียบโจวเหวยชิง เธอปฏิเสธความหวังดีของโจวเหวยชิงที่จะควบแน่นให้กับเธอฟรีๆ โจวเหวยชิงเกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จจึงได้แต่ยอมแพ้ แต่กลับกันในใจของโจวเหวยชิงกลับชื่นชมซางกวนปิงเอ๋อมากขึ้น
ว่าแต่ผู้พันยังไงก็ควบแน่นให้ฟรีแล้วท่านให้ข้ายืมทอง2,000เหรียญได้ไหมขอรับ
เจ้าจะทำอะไร
ข้าอยากแอบไปหอคัดลอกลองคัดลอกดูนะขอรับ ดูว่าการคัดลอกของข้าเนี่ยจะเป็นเหมือนกับตอนควบแน่นหรือไม่ ข้าอยากลองดูว่าการคัดลอกไข่มุกแห่งจิตใจของข้านั้น จะเหมือนกับการควบแน่นไข่มุกแห่งร่างกายหรือไม่ ถ้ามันปรากฏคุณสมบัติความมืดและความชั่วร้ายทับซ้อนกัน ข้าก็จะสามารถคัดลอกสำเร็จในครั้งเดียวได้สินะ
ใช่แล้ว พรุ่งนี้เวลาเจ้าไปก็เรียกข้าด้วยนะ ข้าจะช่วยเจ้าพรางตัว
ได้พรุ่งนี้เช้าเราจะไปด้วยกัน
งั้นวันนี้พักผ่อนเร็วๆหน่อยแล้วกัน
ได้เลย
เฟิงอี้ เจ้าคิดจะพาโจเสี่ยวผางไปคัดลอกไข่มุกแห่งจิตใจเมื่อไรเหรอ
ไม่ต้องรีบคัดลอก ข้าอยากรอให้ไข่มุกกำเนิดเม็ดที่สองของเขาปรากฏขึ้นก่อน ค่อยคัดลอกพร้อมกัน
โอ้
ด้วยนิสัยของเจ้าเด็กนั่น ถ้าคัดลอกไข่มุกแห่งจิตใจ เขาต้องใช้ทักษะไข่มุกแห่งจิตใจได้แน่ ถ้าคนอื่นรู้เข้าคงจะไม่ดี เอาไว้รออีก2 ปีแล้วค่อยคัดลอกพร้อมกันจะดีกว่า
สิ่งที่เจ้าพูดก็มีเหตุผล เขาอยู่ที่ค่ายทหารก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอก แต่ไข่มุกตาแมวมีคุณสมบัติมากกว่า3อย่างเลยนะเฮ้ยข้าก็ลืมถามเขาว่ามีคุณสมบัติอะไรบ้าง
<laughs> เรื่องนี้ไม่ต้องรีบร้อน วันนี้ได้รับแรงกระตุ้นมากพอแล้วล่ะ ไว้ค่อยว่ากันทีหลัง
ทั้งสองคนไม่รู้ว่าโจวเหวยชิงนั้นได้วางแผนเอาไว้แล้ว
วันนี้เก็บเกี่ยวมาได้เยอะจริงๆเลยนะ ได้อาจารย์มาฟรีๆด้วยคนหนึ่ง <laughs> ฮ่าฮ่าพรุ่งนี้คัดลอกไม่รู้ว่าจะสำเร็จในครั้งเดียวหรือเปล่า ไข่มุกแห่งจิตใจเม็ดนี้ของข้าช่างน่าทึ่งจริงๆเลย ปัจจุบันที่รู้ก็มี5คุณสมบัติไปแล้ว ถ้าคัดลอกสำเร็จแล้วก็นะ ก็จะมี5ทักษะบวกกับธโนบาหวังอีก แค่นี้ก็พอให้ข้าเอาตัวรอดได้แล้วล่ะ ในที่สุดก็รู้สึกเหมือนเป็นผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์สักทีล่ะนะ ปิงเอ๋อเธอก็เป็นผู้ใช้ไข่มุกแห่งสวรรค์ด้วยนี่ ด้วยชาติตระกูลของข้าถือว่าคู่ควรกับปิงเอ๋อแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ข้ายังทำตัวเป็นอันธพาลทุกวัน ปิงเอ๋อดูเหมือนจะรังเกียจข้ามาก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเธอคงไม่ยอมรับข้าแน่ๆ ไม่ได้ต้องเปลี่ยนความประทับใจที่เธอมีต่อข้าซะแล้ว
การแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้นตอนกินข้าว โจวเหวยชิงก็ได้เริ่มโครงสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของเขา ตอนกินข้าวก็ทำตัวเรียบร้อย พูดจาไม่ใช่แบบอันธพาลเหมือนเมื่อก่อน ฮู่หยานก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับเขา ก็ไม่ค่อยได้รู้สึกแปลกใจอะไร แต่ซางกวนปิงเอ๋อกลับรู้สึกเหมือนจำผิดคน คิดว่าคนตรงหน้านั้นอาจไม่ใช่คนที่เขารู้จัก
โยเซผางเจ้าไม่สบายหรือเปล่า
ข้าสบายดี ทำไมเหรอ
อ่ะไม่มีอะไร ข้าคงไปถามเจ้าไม่ได้ว่าทำไมเจ้าถึงไม่พูดกับข้า
งั้นเราไปกันเถอะ ผู้พัน การคัดลอกนี่ต้องระวังอะไรบ้างหรือขอรับ
การคัดลอกนั้นง่ายมาก ลงไปข้างหน้า มันจะมีทางเข้า9ทาง 8ทางแรก ได้แก่น้ำ ไฟ ลม ดิน แสงสว่าง ความมืด มิติ และชีวิต 8 คุณสมบัติของสัตว์สวรรค์ ทางสุดท้ายสำหรับสัตว์สวรรค์ที่มีคุณสมบัติพิเศษ หรือกลายพันธุ์ ในแต่ละทางเข้าจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ซึ่งตรงกับไข่มุกกำเนิด ระดับอาจารย์ ระดับเซียน และระดับปรมาจารย์ สัตว์สวรรค์ระดับอาจารย์นั้น คัดลอก1ครั้งต้องใช้ประมาณ 500 เหรียญทอง ระดับเซียนต้องใช้ 2,000 เหรียญทอง ระดับปรมาจารย์ต้องใช้ประมาณ 10,000 เหรียญทอง
หืม สัตว์สวรรค์สามระดับนี่ทักษะที่คัดลอกมานี่มีความแตกต่างกันอย่างไรหรอครับ ระดับปรมาจารย์เก็บค่าธรรมเนียมสูงขนาดนั้น ทักษะที่คัดลอกมาน่าจะมากสินะขอรับ
หลังจากคัดลอกทักษะมาแล้ว ทุกทักษะจะเป็นระดับแต่ว่าสัตว์สวรรค์ระดับสูงกว่าจะมีทักษะที่หายากกว่า
เพียงแต่ต้น
และโอกาสสำเร็จในการคัดลอกทักษะก็จะยิ่งต่ำลง ด้วยระดับพลังของเจ้าตอนนี้ โอกาสสำเร็จในการคัดลอกสวรรค์ระดับอาจารย์คือ 1% สัตว์สวรรค์ระดับเซียนก็คือ1ในหมื่น สัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์ก็คือ1ในล้าน
เข้าใจแล้ว โอกาสสำเร็จของสัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์นั้นต่ำมาก ผู้พัน ท่านจะเข้าไปคัดลอกด้วยกันหรือไม่ขอรับ
ข้าไม่ไปหรอก โอกาสสำเร็จนั้นต่ำเกินไป เหรียญทองของข้าก็ไม่พอด้วย เจ้าเข้าไปลองดูว่าวิธีของเจ้านั้นใช้ได้หรือไม่
ถ้าอย่างนั้นผู้พันช่วยข้า10,000เหรียญทองได้ไหมขอรับ ข้าจะคืนให้ท่านภายหลัง
10,000 เจ้าจะลองสัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์เหรอ
ในเมื่อมาแล้วก็ต้องลองท้าทายสัตว์สวรรค์ระดับสูงสุดดู ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นการเปิดหูเปิดตาแล้วนะ
เอานี่ไป บัตรใบนี้มีประมาณ 50,000 เหรียญทอง ข้าให้เจ้าไปหมดเลย พอให้เจ้าลองได้5ครั้ง ภายหลังค่อยคืนให้ข้า
ปิงเอ๋อใจดีจังให้ข้ายืมเหรียญทองทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
ถ้าไม่ได้ก็ค่อยรอให้มีเหรียญทองแล้วค่อยมาใหม่ ต้องให้ข้ารอเจ้าที่นี่ไหม
ไม่ต้องหรอกขอรับ ท่านกลับไปควบแน่นต่อเถอะรอข่าวดีจากข้าได้เลย
ถึงแม้สัตว์สวรรค์จะถูกผนึกเอาไว้ ตอนเจ้าคัดลอกก็ต้องระวังหน่อยนะ
ได้ขอรับ
ดังนั้นโจวเหวยชิงจึงเลือกสัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์ธาตุลมก่อน เขาถามวิธีการคัดลอกจากเจ้าหน้าที่
เจ้าสัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์เจ้าแน่ใจแล้วเหรอ การคัดลอกหนึ่งครั้งต้องใช้หนึ่งเหรียญทองเชียวนะ
ข้าแค่อยากเปิดหูเปิดตาน่ะขอรับ ไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร นี่ครับ ค่าธรรมเนียม
ก็ได้เหรียญทองของเจ้าก็ตามใจเจ้าแล้วกัน มากสุดสี่ชั่วยาม ถ้าไม่สำเร็จจะไม่คืนเหรียญทองให้นะ
ได้ขอบคุณนะขอรับ
โจวเหวยชิงจ่ายเหรียญทองแล้วก็เข้าไปในห้อง ไม่ถึงครึ่งชั่วยาม โจวเหวยชิงก็ออกมาจากห้องด้วยสีหน้าที่ห่อเหี่ยว
สัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์นี่มันน่ากลัวชะมัดเลยอะ
ดูเหมือนพลังสวรรค์จะหมดเกลี้ยง ร่างกายก็อ่อนล้า
หนุ่มน้อยรู้แล้วสินะ อย่าได้ทะเยอทะยานเกินตัว เหรียญทองไม่ได้หาได้ง่ายๆ ความยากตรงนี้มันสูงเกินไปสำหรับเจ้า ข้างหน้าไปคัดลอกที่สัตว์สวรรค์ระดับอาจารย์ก่อนเถอะ
ครับ ท่านสั่งสอนถูกต้องแล้ว
โจวเหวยชิงเดินออกจากหอคัดลอกด้วยสีหน้าที่ผิดหวังจนกระทั่งออกจากหอคัดลอก
เยี่ยม สำเร็จแล้ว เป็นอย่างที่ข้าคิดไว้จริงๆ สำเร็จในครั้งเดียว อั้นไว้ อย่าหัวเราะออกมาให้ใครคนอื่นรู้ ยอดเยี่ยม แม้แต่สัตว์สวรรค์ระดับปรมาจารย์ก็สำเร็จได้ในครั้งเดียวเหรอเนี่ย เหรียญทอง40,000ก็ยังเหลือคัดลอกไว้อีก4ครั้งเลย ฮ่าฮ่า